เธอเธอรู้ไหมเวลาเราเห็นเธอเธอมาทําให้หัวใจเราสืนมอ,อกกอกเลยนะเวลาเธอทักหาเราเรายิ้มเป้ยอยๆย่างความบ้านทั้งวันเลยนะแล้วเราก็ห่าวดองๆเ,เ,เบิดเมื่อเบิดวันคือจังคนเป็นบ้านนี่แหละเธอเธอทําความรู้สึกเราหมุนอุ้ยปุ้ยไปหมดแล้วเอาถ้าเธอมาพูดแบบนี้แสดงว่าเธอ เปิดอาลาร์ดกับเขาแล้วสินะเราจะเอาเธอไปโผล่ไยเธอจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้ถ้าเธอมาพูดแบบนี้เราจะใส่กกหูเธอไงป่างงานเลยนะเธอพูดซะน้ำตาเราไหลผ่านหน่วยเลยนะอย่ามาทำซิกนิกใส่เราเราบอม,มักมีอะไรก็วอกันมาตรงๆเลย โข้าใจไหมถ้าพูดแบบนี้อีกเราใส่กุ้งงูเธอหูหลุดจริงๆนะเธอเธอก็เหมือนกันเราจะตีเธอแค่้่วหลุดเลยนะ